สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกหนูกลุ่มที่หกจะมาอบรมหัวข้อ อบรมคุณธรรมจริยธรรมหัวข้อเรื่องนักเรียนมีพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะ นักเรียนคะ วันนี้มาครบไหมคะ อ่ะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ครูมีเรื่องสำคัญที่จะต้องพูดคุยกับพวกเรา นั่นก็คือคุณธรรมจริยธรรม การเคารพซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะการเคารพครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ความรู้แก่พวกเรา ครูได้รับ feedback จากคุณครูหลาย ๆ ท่าน ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน การพูดจาไม่สุภาพ การแสดงท่าทีที่ไม่ให้เกียรติ หรือพฤติกรรมต่าง ๆ ที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน ครูว่าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องร่วมกันแก้ไขแล้วนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นให้ห้องเรียนของพวกเรา เวลาเขาพูดอ่ะ เขาไม่ได้ระบุหรอกนะว่าใคร เขาเหมารวมห้องอีกว่าเนี่ย เด็กห้องนี้เนี่ยไม่น่ารัก แล้วเขามาพูดกับใคร เขาก็มาพูดกับครูที่ปรึกษาอย่างพวกฉันนี่แหละ แล้วถ้าคนนู้นมาบอกว่านักเรียนไม่ดี คนนี้มาบอกว่านักเรียนไม่ดี นักเรียนชอบไหมคะ ใช่ นักเรียนก็ไม่ชอบอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข่าว นักเรียนก็น่าจะเห็นข่าวกันเยอะเลยว่า นักเรียนตบตีกันเหตุผลเพียงเพราะอะไรคะ อีกฝ่ายมองหน้า ถ้าสมมุติว่านักเรียนไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับผู้อื่นก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นใช่ไหมคะ แต่นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ความรู้แก่พวกเรา คอยอบรม คอยสั่งสอน ซึ่งเป็นซึ่งเปรียบเสมือนผู้ปกครองของพวกเรานั่นแหละ แล้วผลกระทบส่งถึงส่งถึงใครคะ ใช่ก็ส่งผลต่อตัวเราเอง โดนมอง โดนตัดสินว่าเป็นเด็กไม่ดี นักเรียนก็ไม่ชอบอยู่แล้ว แล้วถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นกับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน นักเรียนคิดว่าส่งผลกระทบถึงใครอีกคะ ก็อาจจะส่งผลถึงผู้ปกครอง รบกวนเวลาทำงานต้องมารับรู้ปัญหาที่นักเรียนก่ออีก นักเรียนคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ของนักเรียนเหมาะสมแล้วหรือเปล่าคะ ไม่เหมาะสม อ่ะ แล้วก็น่าจะรู้ตัวนะคะว่าใครที่เป็นปัญหาให้ครูมาดุมาบ่นเพื่อนๆอยู่แบบนี้ควรจะปรับปรุงตัวเองนะคะ
อ่ะจากที่ครูวิวได้พูดไปนะคะครูลองครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองคิดว่าถ้านักเรียนอ่ะเป็นครูหรือเพื่อนคนอื่นๆที่โดนกระทำพฤติกรรมที่ก้าวร้าวที่รุนแรงใส่นักเรียนจะรู้สึกยังไงคะอ่านักเรียนไม่ชอบหรือโกรธใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่ควรทำกับผู้อื่นเช่นกันค่ะและสิ่งสำคัญเลยนะคะที่ครูอยากให้นักเรียนคิดอยู่เสมอคือทุกคนมีความรู้สึกค่ะและทุกคนสมควรที่จะได้รับความเคารพซึ่งกันและกันอ่ะไหนนักเรียนลองบอกครูสิคะว่าการเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมีวิธีใดได้บ้าง
ไหว้
ว่าใช่ค่ะมีการไหว้การพูดจาที่สุภาพการเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็แม้แต่การที่เราขอโทษเมื่อเราทำผิดนั่นเองค่ะ อ่ะครูก็เข้าใจนะคะว่าบางครั้งเนี่ยนักนักเรียนอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่พอใจ เพราะครูเองก็เคยผ่านช่วงวัยมัธยมมาเหมือนกัน ครูอาจจะคิดว่าเออครูคนนี้ทำไมขี้บ่นจังสั่งงานก็เยอะ แต่พฤติกรรมที่แสดงออกถึงความก้าวร้าวอะค่ะ มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องค่ะ และครูนะคะก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองทบทวนว่าการกระทำของนักเรียนเนี่ยส่งผลดีกับตัวเองหรือว่าส่งผลเสียต่อผู้อื่นยังไง โดยให้นักเรียนนะคะคิดว่าเราเนี่ยทำแบบนี้ลงไปอ่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นยังไงค่ะ
อ่ะจากที่ครูวิวกับครูไม้ได้พูดไปนะคะ นักเรียนก็เห็นแล้วนะคะว่าความก้าวร้าวนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างเดียวนะคะ ก็คือส่งผลกระทบต่อสังคมและก็ตัวเราเองอีกด้วยนะคะ ครูนะคะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและก็ความพยายามนะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็สามารถทำได้ค่ะ ครูนะคะจึงอยากให้ทุกคนนะคะอาลองควบคุมตนเองนะคะ แล้วก็ฝึกการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และการแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะ หากใครมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ ครูนะคะพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเสมอเลยค่ะ เพราะว่าการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็คือการเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ ทุกคนนะคะสามารถเป็นคนดีได้เหมือนกันหมดค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมีความก้าวร้าวนะคะอ่าคือคนที่ดีนะคะก็คือไม่ใช่คนที่ใช้กำลังนะคะ คนที่ดีนะคะก็คือคนที่มีจิตใจดี มีคุณธรรม แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ค่ะ คนที่ควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะคะ ไม่ใช่คนที่ไม่มีความโกรธค่ะ แต่ก็คือคนที่สามารถควบคุมความโกรธได้ค่ะ สิ่งที่ครูได้พูดไปในวันนี้นะคะ ครูคิดว่านักเรียนนะคะ จะจำแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีค่ะ เพื่อให้ห้องเรียนของเรานะคะ เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ แล้วก็ความเมตตาต่อกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ